บ้านหลุมมะขามจังหวัดฉะเชิงเทราเคยเป็นแหล่งเพาะปลูกอ้อยและมันสำปะหลัง แต่รู้ไหมว่าการทำเกษตรแบบนี้ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติอย่างหนัก ดินเสื่อม น้ำแห้ง ระบบนิเวศเสียหาย และพวกเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ยังไง มาหาคำตอบกัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ธกส ได้เข้ามาส่งเสริมการเกษตรแบบใหม่ ที่เรียกว่าวนเกษตร หรือการทำเกษตรแบบผสมผสานให้แก่ชาวบ้าน ได้ปลูกพืชแซมป่า เลี้ยงสัตว์ในธรรมชาติ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลดสารเคมี ส่งผลให้ดินฟื้นตัว แหล่งน้ำกลับมาและที่สำคัญ ชุมชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น คุณวรพจน์นาควิไล รองประธานวิสาหกิจชุมชนกล่าวว่า เมื่อก่อนปลูกพืชเชิงเดี่ยว น้ำแห้งดินแข็งรายได้ไม่แน่นอน แต่พอหันมาปลูกป่าแบบวนเกษตร ดินกลับมาดีขึ้น น้ำไม่ขาดเหมือนแต่ก่อน แถมยังมีพืชสมุนไพรแล้วก็ผลไม้ขายเพิ่มอีกด้วย ส่วนคุณวินัยสุวรรณไตร ผู้นำชุมชน กล่าวว่าเราได้สร้างปุ๋ยจากใบไม้ ใช้เศษไม้ทำฟืน ต้นไม้ที่ปลูกก็ใช้สร้างบ้านได้นี่แหละ ความยั่งยืนที่แท้จริง แล้วรู้ไหมว่าต้นไม้ที่ปลูกอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้แค่ให้ร่มเงาหรือว่าฟอกอากาศ แต่มันยังกลายเป็นสินทรัพย์ได้ โดยโครงการธนาคารต้นไม้ของธกส ต้นไม้ที่ปลูกก็สามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้ เพิ่มมูลค่าที่ดิน และก็ช่วยสร้างรายได้ได้แบบมั่นคง ยิ่งไปกว่านั้น ต้นไม้ที่ชาวบ้านปลูก ยังสามารถขึ้นทะเบียนเพื่อขายคาร์บอนเครดิตได้อีกด้วย ผ่านโครงการ BAAC Carbon Credit ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก แถมยังได้เงินตอบแทนจากบริษัทที่ต้องการลดการปล่อยคาร์บอนด้วยนะ รายได้เสริมมาอีกช่องทาง จากพื้นที่เสื่อมโทรม กลายเป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ นี่คือผลลัพธ์ของการทำเกษตรยั่งยืน ใครที่อยากจะมีส่วนร่วม หรือสนใจโครงการธนาคารต้นไม้ ติดต่อธกสได้เลย ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันนะ